Snow Music Studio.
เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ณ สำนักงานบังคับคดีจังหวัดสุราษฎร์ธานี ถนนสุราษฎร์นาสาร ตำบลขุนทะเล อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายสุรศักดิ์ รัตนไชย ผู้อำนวยการสำนักงานบังคับคดีจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้มีการนัดสมาชิกเครือข่ายบังคับคดี และวิทยากรตัวคูณ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ ร่วมกิจกรรม จิบกาแฟยามเช้า เพื่อพบปะทำความรู้จัก เนื่องจากท่านได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ ที่สำนักงานบังคับคดีจังหวัดสุราษฎร์ธานี ต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
ก็วันนี้นะครับมีการ ทานกาแฟยามเช้านะครับ เพื่อที่จะ นัดพบเครือข่ายบังคับคดีและวิทยากรตัวคูณของบังคับคดีสุราษฎร์นะครับ ที่เป็นอยู่เดิมและก็เครือข่ายที่สมัครใหม่นะครับ เพื่อจะทำหน้าที่เป็นปากเสียงแทนกรมบังคับคดีนะครับ เพื่อพี่น้องประชาชนได้รับรู้ข่าวสาร ของกรมบังคับคดีนะครับ แล้วก็แก้ไขปัญหา การเป็นหนี้สินของประชาชนนะครับ เพื่อจะแก้ไขหนี้สินที่ตนเองเป็นอยู่อย่างไรนะครับ อันนี้ เป็นบทบาทหน้าที่หนึ่งของเครือข่ายนะครับ ที่จะให้ความช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน เกี่ยวกับ เมื่อถูกบังคับคดีถูกยึดทรัพย์ ช่วยกันหาวิธีการแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้นะครับ ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าถูกขายทอดตลาดไปแล้วนะครับ จะไม่มีที่อยู่อาศัยไม่มีที่ดินทำกินนะครับ การจะซื้อคืนก็ค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นอยากให้ เครือข่ายเนี่ย ช่วยเหลือในการ ให้ผู้ถูกบังคับคดีได้เข้ามาในกระบวนการไกล่เกลี่ย แก้ปัญหาหนี้สินเพื่อคุยเจรจากับเจ้าหนี้ว่าลดยอดหนี้ ได้ไหม ผ่อนชำระหนี้แล้วให้งดบังคับคดีไว้ก่อน ชั่วคราวได้ไหมอันนี้นี่คือเป็นหน้าที่ ที่ได้บุญนะครับ ช่วยเหลือชาวบ้านได้มากครับ